สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์จาก TechUpper นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะฮะ แต่ว่ามารีวิวช็อกโกพายครับผม พอดีวันก่อนนะฮะผมดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่เขาพูดถึงคนเกาหลีเหนือนะฮะที่หนีออกมาจาก เกาหลีเหนือเลยเพื่อมาเกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าเขาอยากกินช็อกโกพายนะฮะ มันเป็นอาหารยอดนิยม ขนมยอดนิยมดีกว่านะครับที่ขายดีมากๆในเกาหลีเหนือนะ แต่ว่าถ้าโดนจับได้ก็โทษหนักมากเลยนะครับ นี่นะฮะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเกาหลีเหนือถึงว่า มีตั้งกฎด้วยว่าห้ามกินช็อกโกพายห้ามกินขนมนู่นนี่นั่นนะฮะหรือแม้แต่การเสพสื่อของต่างประเทศนะครับ นะอันนี้ผมเขาไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์และการเป็นเรื่องของประเทศเกาหลีเหนือนะฮะก็ได้แต่เห็นใจนะครับผม พอดีว่าเขาหนีมาเกาหลีใต้เนี่ยแล้วโดนยิงพรุนเลยนะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เสียชีวิตนะครับ โดยที่ประโยคแรกในคลิปที่ผมดูเขาบอกว่าเขาพูดถึงช็อกโกพายเขาอยากกินช็อกโกพายมากนะครับประโยคแรกที่เขารอดชีวิตมา ผมก็เลยเกิดความอยากกินขึ้นมานะฮะ วันรุ่งขึ้นก็เลยไปหาซื้อช็อกโกพายนะครับทั้งหมด 3 ยี่ห้อนะครับ เริ่มจากลอตเต้นะฮะตัวนี้ก็ลอตเต้นะฮะก็เป็นตัวช็อกโกพายนะครับ ที่เขียนว่าโกโก้พรีเมียมนะครับตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้มี 6 ชิ้นนะฮะราคาอยู่ที่ 60 บาทนะครับผม แล้วต่อมาก็เป็นโอเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมเลยเวลาพูดถึงเกาหลีเหนือเนี่ยที่อยากกินช็อกโกพายอ่ะก็มักจะมียี่ห้อนี้โผล่ขึ้นมาตลอดเลยนะครับอันนี้ก็ 6 ชิ้นเหมือนกัน 55 บาทนะครับดูดีมากนะฮะ ของดูคลาสสิกนะครับ และสุดท้ายนะครับ ของประเทศไทยนี่ของประเทศไทยเลยนะครับช็อกโกพายของยูโรนะครับนี่ นะฮะอันนี้เยอะเลยนะฮะมี 12 ชิ้นนะครับราคาอยู่ที่ 55 บาทนะครับ ก็ราคาตามนี้เลย ตัวนี้ 12 ชิ้น 55 บาท ตัวนี้ 6 ชิ้น 55 บาท และตัวนี้นะฮะแพงสุดครับผม 6 ชิ้น 60 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแต่ละรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ละยี่ห้อเนี่ยอร่อยกว่ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็คิดแหละว่าเอ้ยผมจะ อยากกินช็อกโกพายมากแต่จะซื้อยี่ห้อไหนดีพอไปเจอในห้างเนี่ยก็มี 3 ยี่ห้อเนี่ยที่สะดุดตามากๆก็เลยซื้อมาหมดเลยมาลองดูนะฮะ ก็เริ่มจากตัวแพงสุดแล้วกันนะครับ นี่โกโก้พรีเมียมนะครับ นี่แกะดูเลยนะฮะยังไม่แกะเลย นะครับ ชึบชึบชึบนะฮะ ก็มีทั้งหมด 6 ชิ้นมานับกันดูนะฮะนี่นะครับ 1 2 3นะครับ 4 5 แล้วก็ 6 ครับผม ต้องบอกว่า เฮ้ยซองสวยนะฮะซองดูมีราคา ดูแพงมาก นะครับไม่รู้ว่าผมจะกินไหวหรือเปล่านะครับที่จะชิมทั้งหมด 3 ชิ้นเนี่ยเพราะว่า ผมเพิ่งทานข้าวมานะฮะไปกินบุฟเฟ่มานะฮะเมื่อกี้กินอาหารเกาหลีเหมือนกันนะฮะไปกินหมูย่างเกาหลี นะครับเดี๋ยวมาลองกันนะฮะชิ้นแรก ของลอตเต้นะฮะ ชึบ นะครับ โอ้ นี่ครับผม เฮ้ย น่ากินนะฮะ เคลือบช็อกโกแลตทั้งชิ้นเลยนะครับ ดูดีมากๆนะครับ นี่ให้ดูชัดๆ นี่ดูดีนะฮะ ชิ้นอย่างนี้ เดี๋ยวลองชิมนะครับ ด้านหลังอย่างนี้ เนี่ยแบบปิดแบบ beauty blogger หน่อย <laughs> นะฮะ โอเค ลองชิมดูนะครับ อร่อยครับผม แป้งนุ่มๆนะฮะ มีความร่วนๆนะครับ แล้วก็ ข้างในมีเป็น มัชเมลโล่นะครับ แล้วก็มีชั้นของช็อกโกแลตเคลือบอยู่ข้างนอกนะฮะ อร่อยนะ ผมว่าอร่อยเลย ตัวนี้อร่อยนะครับ หวานน้อยด้วยนะฮะ รสชาติหวานน้อย ต่อไปก็ตัวนี้ฮะ โอเลี้ยนนะครับ นะครับ ถ้าทานไม่หมดเดี๋ยวผมยกให้น้องชายแล้วกัน นะครับ ตัวนี้ก็6ชิ้นเหมือนกัน เฮ้ย จะบอกว่า ซองมันดูคลาสสิกอ่ะ เฮ้ย ซองสวย สวยกว่า ของลอตเต้อีกนะ โอเลี้ยนเนี่ย ซองสวยนะครับ มี6ชิ้น 1 2 3 4 5 6 ครบครับผม 6 ชิ้นนะฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ซองเป็นอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวซองสวยมากอ่ะ มันดูมีความเป็นเกาหลีอ่ะ ดูเป็นอาหาร เป็นขนมท้องถิ่นนะฮะ แบบนี้เลย เอาจริงคือว่าเราไปเที่ยวเกาหลีเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็ได้นะฮะ <laughs> มาหาซื้อในบ้านเราได้หมดเลยเนี่ย เฮ้ย คล้ายๆกันนะ ชิ้นใหญ่กว่าด้วยนะครับ เนี่ยดูความชิ้นมีความอวบหนากว่า เดี๋ยวมาเทียบกับ เห็นไหม เนี่ยฮะ มีความเป็นชิ้นอวบหนากว่านะฮะ นี่ จับแล้วมีความหนาๆกว่านะครับ มีการเคลือบช็อกโกแลตเหมือนกัน คล้ายๆกับของลอตเต้เลยนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ข้างในมีมัชเมลโล่นะ เนื้อขนมค่อนข้างร่วนนะครับ กินดูแล้วก็ ผมว่า มันมีกลิ่นแปลกๆอยู่ข้างในอ่ะ ถ้าเทียบเนี่ยต้องบอกว่าแพ้ครับ แพ้ของลอตเต้นะ ลอตเต้อร่อยกว่านะครับ ให้เทียบกันนี่คือลอตเต้อร่อยกว่า อร่อยกว่าค่อนข้างชัดเจนเลย แม้ว่าจะแพงกว่า 5 บาทนะ แต่ผมบอกเลยว่าน่าเพิ่มตังค์ นะครับ นี่คือรสชาติของโอเลี้ยนนะฮะ สรุปก็คือมันสู้ลอตเต้ไม่ได้ ในความรู้สึกผมนะ สู้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายของบ้านเรานะครับ ประเทศไทย นี่ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ ว่าบ้านเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้เยอะเลยนะฮะ เต็มกล่องเลย 12 ชิ้นนะฮะ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ช็อกโกพายซองแบบนี้ นะครับ ก็สวยคลาสสิกแบบประเทศไทยนะครับผม มาดูขนาดกันเฮ้ยขนาดเล็กอ่ะ คือขนาดเนี่ยถือว่าเล็กกว่านะครับ เล็กกว่าของโอเรียนแล้วก็ ให้ความรู้สึก เล็กกว่าของ ลอตเต้นิดหน่อยนะครับ ชิ้นเล็กแล้วบางกว่านะครับ ของไทย ขนาดจุ๋มจิ๋มที่สุดเลยนะฮะ ของไทยข้างในไม่มีมาร์ชเมลโล่ ของไทยข้างในมันจะเป็นครีมสีขาวนะครับ เป็นครีมขาว เป็นครีมวานิลา แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตอย่างนี้นะฮะ คือให้ความรู้สึกค่อนข้างด้อยกว่า สองยี่ห้อแรก แต่ถามว่าอร่อยไหมก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะครับ แต่เป็น รสสัมผัสที่แตกต่างกว่า เพราะว่าสองอันแรกเนี่ยมันจะมีมัชเมลโล่ตรงกลาง ส่วนนี้ไม่ใช่ฮะตรงกลางมันจะเป็นครีมสีขาว นะครับ แล้วก็ชิ้นเล็กกว่าเพื่อน แต่ว่าไม่มีกลิ่นแปลกๆ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างหวาน แล้วบอกของบ้านเราค่อนข้างหวานหวานแหลมนะครับ ถ้าเทียบความอร่อยเนี่ยผมต้องบอกว่าของลอตเต้อร่อยสุดนะฮะตามราคาเลยนะฮะ6ชิ้น60 บาท นะครับ ก็อร่อยที่สุดตัวนี้นะฮะของลอตเต้อร่อยสุดเลย ลองลงมาผมว่า ผมกับของชอบของโอเลียนน้อยที่สุดนะ ผมไม่ค่อยชอบของโอเลียนเท่าไหร่ ถ้าเทียบแล้วผมว่าของบ้านเราอ่ะ ของยูโรกินง่ายกว่านะครับ รสชาติกินง่ายกว่า ก็ตามนี้เลยฮะ ลองไปหาซื้อกันดู ถ้าเกิด วินจริง ๆ เลยนะ ที่แนะนำจริงๆก็คือของ ลอตเต้ครับ ตัวนี้นะฮะ อร่อยที่สุดนะฮะช็อกโกพายยี่ห้อนี้อร่อยสุด สามารถไปลองกันได้นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะซองแบบนี้หน้าตาแบบนี้ นะครับ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย 6 ชิ้น 60 บาทครับผม ก็ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ จะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ